ถ้ามองไกลๆนะคะคุณผู้ชมนี่อาจจะเข้าใจว่าเป็นบรรดารูปสลักหินนะคะผลงานของมิเกลแอนเจโลหรือว่าภาพวาดสีน้ำมันของโมนาลิซาของลีโอนาร์โด ดาวินซีค่ะซึ่งหลายๆคนเนี่ยนะคะน่าจะรู้จักกันดีแต่ถ้าเรามองใกล้ๆซูมเข้าไปค่ะจะเห็นว่าผลงานของศิลปินสุดคลาสสิกเหล่านี้นะคะประกอบขึ้นมาจากตัวต่อเลโก้ของเล่นที่ครองใจทั้งเด็กและผู้ใหญ่มาทุกยุคทุกสมัยนั่นเองค่ะ ผลงานศิลปะเหล่านี้จัดแสดงภายใต้นิทรรศการที่มีชื่อว่า The Art of the Brick ค่ะ ณ กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะคะ ก็เพิ่งเริ่มเปิดให้ชมกันเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา นิทรรศการนี้ค่ะรวบรวมผลงานกว่า 100 ชิ้นนะคะ เป็นงานศิลปะจากตัวต่อ
Are familiar with it as a toy, so they can relate to this type of art almost on a different level because of that familiarity.
เลโก้กว่า 1 ล้านชิ้นเลยเรียกได้ว่าจัดมาให้ชมกัน แบบจุใจค่ะ ผลงานทุกชิ้นได้รับการสร้างสรรค์
If someone sees a marble
โดยนาธาน ซาวายานะคะ คนนี้เป็นอดีตอัยการชาวอเมริกันค่ะ เขาตัดสินใจไล่ตามความฝัน passion ของตัวเอง ผันตัวมาเป็นศิลปินสร้างสรรค์ผลงานศิลปะจากเลโก้แบบเต็มตัวนะคะ ซึ่งศิลปินท่านนี้ตั้งใจที่จะใช้ตัวต่อเลโก้เป็นของเล่นที่คนส่วนใหญ่คุ้นเคยแบบนี้แหละ เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ชมนะคะ สร้างสรรค์ผลงานศิลปะด้วยตัวเอง แล้วก็เป็นสะพานเชื่อมนะคะไปสู่คนวงกว้างให้เข้าถึงงานศิลปะด้วย กว้างจริงๆนะคุณผู้ชม เพราะว่านับตั้งแต่เริ่มจัดนิทรรศการมามีผู้ชมเข้าชมแล้วกว่า 10 ล้านคนเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ยังมีแผนที่จะเดินทางไปแสดงให้ครบ 100 เมืองใน 24 ประเทศค่ะ